เสริมนิดนึงนะครับสำหรับคนที่จะหาเครื่องนะครับ หาเครื่องเนี้ย หาเครื่องฟื้นฟูอย่างเงี้ย ลำพังเครื่องอย่างเงี้ยก็ฟื้นฟูได้นะครับ แต่มันปรับโวลต์ไม่ได้นะครับ ต้องอาศัยแบบ ถ้าเกิดเราจะซื้ออ่ะเราต้องไปบอกเขาว่า ปรับโวลต์ต่ำสุดได้กี่โวลต์นะครับโวลต์ต่ำสุดกับโวลต์สูงสุดนะปรับได้เท่าไหร่ ยิ่งโวลต์ต่ำสุดอ่ะ ปรับได้ประมาณ2โวลต์3โวลต์เนี่ย ยิ่งดีนะครับ ยิ่งต่ำยิ่งดี ยิ่งต่ำยิ่งดีนะ เพราะว่ามันใช้ในการยิงเซลล์ได้ อย่างตัวเนี้ย เนี่ยโวลต์ที่ 2.3 เนี่ยมันปรับไปที่ 2.3 แต่ current ก็คือกระแสมันวิ่งอยู่ที่ 22 เนี่ยโวลต์ที่ 2.3 ซึ่งเครื่องแบบเนี้ย ทำไม่ได้นะครับ เต็มที่ก็ 6 โวลต์เนี่ยเห็นไหมครับ เต็มที่ 6 โวลต์ นะถ้าเกิดใครจะหาเครื่องฟื้นฟูอะไรเงี้ย ก็ลองดูไปถ้าเกิดทำเองได้ก็ทำ พวกswitching mo พวก ตู้เชื่อมอะไรเงี้ยก็มีใน YouTube นะ ลองไป search ดูนะครับ ลองไปหาซื้อแล้วหรือไม่ก็ประกอบเองก็ได้ ลองไปหาดูตัวอย่างมันมีเยอะเลย หาตัวที่ปรับโวลต์ต่ำๆได้ ยิ่งต่ำยิ่งดี 1 โวลต์ 2 โวลต์ 3 โวลต์ 4 โวลต์ 5 โวลต์ได้นะครับ เพราะว่ามันจะยิง 1 ช่องเนี่ย มันใช้โวลต์ต่ำเนี่ย โวลต์ต่ำปรับต่ำได้ ยิ่งต่ำยิ่งดี ปรับสูงสุด ปรับสูงก็น่าจะประมาณสัก20 โวลต์ 20 โวลต์ ก็ได้ แล้วแต่ ให้มากกว่าโวลต์ ที่อยู่ใน รถยนต์นะที่อยู่ในไดชาร์จอ่ะ ไดชาร์จก็ประมาณ 14.4 นะ 13.8 ถึง 14.4 14.5 เนี่ยครับ ให้มากกว่านี้โวลต์มันนะ ประมาณสัก ปรับถึง 20 โวลต์ก็ยิ่งดีนะครับ ยิ่ง 18 ถึง 20 เนี่ยก็โอเคแล้ว ถ้าเกิดได้ประมาณ ต่ำสุด 2 โวลต์ สูงสุดได้ 10 20 โวลต์เนี่ยประมาณนี้กำลังดีเลย เหมาะสำหรับการฟื้นฟูนะครับ ก็ ลองไป ศึกษาดู ใน YouTube ก็มีครับเดี๋ยวตรงอย่างตัว เพนโต้ตัวเนี้ย ตัวตู้เชื่อมของผมเนี่ย ใน YouTube ก็มีนะ ใน YouTube ก็ซื้อตัวนี้มาทำ แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ตามเขาบอกได้อยู่ ลอง search ดูครับ ตู้เชื่อมโมนะ มันจะมีตัว switching โมก็มีนะครับ แล้วแต่ โอเค